ชาย
ผู้หญิงค่ะอาจารย์
ผู้หญิงกูต้องเคลี้ยงกระโถนหนักๆเลยนะ ถามฝากถามว่า
เขาฝากถามว่า16นี้ออกอะไรคะ
อะไรนะ
16นี้หวยออกอะไรคะ
16
ใช่
หวยออกอะไร
ใช่
เรื่องของมึงกูไม่บอกมึงหรอก พอเวลากูให้ไปเดาหวยกันแม่นหน่อย5-6 งวดนี่เอากันใหญ่นะเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้กูไปไหนมีแต่หวยเต็มไปหมดนะ มึงเล่นหวยด้วยเหรอ
หนูไม่เล่นเพื่อนฝากถามค่ะ
แล้วเพื่อนเล่นไหม
เพื่อนหนูเล่นนะอาจารย์
เล่นเยอะไหม
น่าจะเยอะนะอาจารย์สอง
โหกูสงสารพ่อแม่มึงจริงๆเลย อย่าไปเล่นมันเลยมันไม่มีประโยชน์หรอกการเล่นหวยรวยเบอร์เหรอใช่เปล่าไม่ต้องทำงานทำการแล้วในชีวิตเนี่ยเอาเงินเอาทองไปบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมตัวเองดีกว่าถูกต้องปะล่ะถ้ามันมีคนในโลกรู้หวยรวยเบอร์เวลาเราไปถามไอ้พวกหมอดูร่างทรงเนี่ยเลขออกอะไรหวยออกอะไรขอให้รวยทีเถอะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทีเถอะมึงไปถามว่าไอ้คนนั้นเคยถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยัง ยังแล้วมันถ้ามันรู้เลขจริงอ่ะมันไม่ไปเดินกว้านซื้อเลขเองแล้วมารวยเองไม่ดีกว่าแล้วมันจะไปแบ่งปันเงินคนอื่นทำไมสุดท้ายแล้วตัวมันเองก็ยังไม่ได้รวยแล้วเราจะไปขวนขวายให้หาเลขจากสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์ไม่ก่อด้วยประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตแล้วหวยเนี่ยเรียกว่าอบายมุข อบายมุขเนี่ยเรียกว่าทางเสื่อมแห่งทรัพย์ ดังนั้นมันจะเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์วิธีการนั้นเป็นนักศึกษาเนี่ยใครเรียนบัญชีบ้างอ่ะ ต้องเรียนบัญชีป่ะ พวกคณะบริหารต้องเรียนบัญชีนี่เรียนบริหารมีป่ะมีมันต้องเรียนบัญชีแหละบัญชี1บัญชี2บัญชีธุรกิจมันต้องมีอยู่แล้วมันเป็นบัญชีพื้นฐานแต่ผู้ที่เรียนพวกคณะนิเทศศาสตร์คงไม่ได้เรียนบัญชี เวลาเราเรียนบัญชีลองกลับไปทำรายรับรายจ่ายง่ายๆไม่ต้องเรียนบัญชีทำรายรับรายจ่ายก็ได้ ทำข้างหนึ่งเนี่ยรายจ่ายทำอีกข้างหนึ่งรายได้ ลองทำนะ มึงจ่ายซื้อหวยไปกี่บาทเขียนลงมาช่องนี้เลยอีฝั่งนี้มึงถูกหวยกี่บาทรวมเลยหักค่าใช้จ่ายไว้นะอย่าไม่หักนะแล้วมึงเขียนเลยรายรับเท่าไหร่แล้วไปรอดูสิ้นปีว่ามึงขาดทุนหรือได้กำไร มึงว่าขาดทุนหรือได้กำไร ขาดทุนแน่นอนเจ๊งรับประกันไม่เหลือผ่านไป 3-4 งวดมึงก็เจ๊งบงแล้วบอกให้ไม่มีทางรอดถึงสิ้นปีหรอกแต่สุดท้ายเรายังเลือกที่จะเล่นต่อไปไหม เล่นก็เรื่องของมึงอะนะถ้าจะเล่นต่อไปกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไม่รู้จะสรรหาขุดคำอะไรมาด่านะ คือมันเป็นทางเสื่อม เราจำไว้พวกนี้เรียกว่าโภคทรัพย์มันเป็นบุญเก่าของเราถ้าวันหนึ่งเราเล่นหวยแล้วมันจะถูกนะเดี๋ยวมันจะถูกของมันเองถ้ามันไม่ถูกซื้อให้ตายก็ไม่มีวันถูกจำไว้ เรียกว่าโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสติสัมปชัญญะให้รู้จักประมาณในการเล่นอย่าเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะถูกมันถูกอยู่แล้วไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันถ้ามันจะถูกมันถูกมันไม่ถูกเล่นให้ตายขวนขวายให้ตายมันก็ไม่ถูก ประมาณนี้เนาะ มีคำถามอีกไหม